นักเรียนคะตอนนี้เรามาถึงวัดจอมปราสาทแล้วนะคะ ซึ่งวัดจอมปราสาทเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของตำบลสะเดาเรานะคะ ซึ่งวัดจอมปราสาทเนี่ยมี ประวัติ มาช้านานแล้วประวัตินี้นะคะ วัดจอมปราสาทจะเป็นวัดที่ฤาษีสร้าง ชื่อเต็มๆคือวัดจอมปราสาทฤาษีสร้างนะคะ มีความสำคัญเยอะแยะเป็นที่นับถือของคนทั่วไปของชาวบ้านนะคะ มีแหล่งสำคัญมากมายตรงนี้ก็คือสระมน นะคะ ตรงนี้สระมนเขาเรียกว่าสระมนอันนี้เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำตรงนี้ไม่มีการแห้งเลยนะคะ ไม่มีการแห้งเลยค่ะ ข้างในตรงนี้คือโบสถ์ โบสถ์อันนี้ใหญ่มากนะคะ ข้างในนี้ก็จะมีพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์สวยงามเหมือนกันอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะคะ สระน้ำไม่เคยแห้ง ช้างด้วยนะคะ เป็นผู้ที่เขาศรัทธาวัดเขานำมาถวายนะคะ ข้างในก็เป็น พระประธานที่สวยงามนะคะ เจ้าอาวาสองค์เก่าจะชื่อพระครูอโศกธรรมสารเป็นผู้สร้าง ซุ้มประตูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวศาลาข้างหน้าเป็น รูปปั้นของพระครูนะคะอโศกธรรมสารเจ้าวาดองค์ก่อนที่ชาวบ้านเรานับถือมากนะคะ เดี๋ยวให้พานักเรียนเข้ามาดู มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสักการะหลวงพ่อโตหรือพระครูอโศกธรรมสารนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นวิหารพระครูอโศกธรรมสารนะคะพระอุปชาโตเป็นเจ้าอาวาสองค์ก่อน นะซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้ามาสักการะท่านนะคะ สักการะท่านนะคะ ธรรมสารหรือเราเรียกว่าพระอุปชาโตนะคะชื่อเล่นชื่อโตนะคะท่านเป็นคนในหมู่บ้านเรานี้แหละค่ะ อันนี้ก็คือ ของใช้ของท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เราเอามาเก็บไว้ในนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระอมฤตพระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดของเรานะคะ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้น ศาลาการเปรียญนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลาการประเรียนนะคะ แล้วก็เป็นกุฏิของพระ นะคะ พระ เจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดก็จะอยู่ที่นี่นะคะ เจ้าอาวาสของเราท่านเป็นเจ้าคณะตำบลสะเดาเขต2ด้วยนะคะ
ใครเป็นคนสร้างคะ
ใครเป็นคนสร้างเหรอคะ น่าจะเป็นฤาษีสร้างค่ะ เพราะว่าชื่อวัดเราคือวัดจอมปราสาทฤาษีสร้าง นะคะ มาค่ะขึ้นมา
ทำบุญโดยคิดดีทำดีพูดดีอยากดี
ตรงนี้คือหลวงพ่ออมฤตที่คุณครู เล่าให้ฟังนะคะ ชื่อเต็มๆของท่านคือหลวงพ่ออมฤตมหามงคลอุดมสถิตทองนพเก้า นะคะซึ่งเป็นพระที่เก่าแก่มากของวัดจอมปราสาท นะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ นะชาวบ้านก็จะให้ความเคารพ ศรัทธา เลื่อมใส นะคะ ทีนี้ประวัติความเป็นมาก็จะ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะคะหลวงพ่ออมฤตนะคะเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของชาวบ้าน ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนหรืออยากได้รับพรเขาก็จะมาขอพรกับท่าน แล้วใครๆที่มาขอพรกับท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานเรื่องการเรียนอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะสมหวัง เกือบทุกคน นะคะ เพราะนั้นก็เลยเป็นที่กล่าวขานกันว่าท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก นะคะท่านสามารถ ช่วยปัดเป่าความทุกข์ ปัดเป่าโรคร้าย นะคะ ช่วยเสริมให้เราเนี่ยมีพลัง มีพลังในการต่อสู้กับชีวิต แล้วก็มีโชคมีลาภ นะคะ ใครสงสัยตรงไหนไหม เดี๋ยวเราจะกราบลาหลวงพ่อ อมฤตกลับ โรงเรียนนะคะ กราบลาพร้อมกันค่ะ
ของหลวงพ่ออมฤตเนาะ เพราะว่าสมัยพุทธกาล ท่านมาก็เป็น พันปีแหละหลวงพ่อ
ค่ะ
มาผมก็
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โบสถ์หลังใหญ่ของเรานะคะโบสถ์อันนี้สวยงามมากเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่ นะซึ่งก็ตอนนี้ก็ได้รับการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ขึ้นมานะคะ ให้ดูมีสภาพที่ใช้งานที่ได้ดีนะคะ สวยงาม นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ซึ่งข้างในนั้นนะคะ ก็จะมีภาพวาดนะคะ มีพระประธานที่สวย นะคะ อยู่ข้างในมีภาพวาดคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ ตามมาเราเข้ามาในโบสถ์แล้วมีพระประธานองค์ใหญ่นะคะ ที่สวยงามมากสีเหลืองทองอะไรแล้วก็มีพระเก่าแก่ที่อยู่ข้างล่างก็มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสักการะบูชาพระพุทธรูป ประธานในโบสถ์นี้นะคะมาค่ะ นะคะ
หลวงพ่ออมฤตมีประวัติอะไรบ้างคะ
อ๋อ วัดหลวงพ่ออมฤตนะบาง หมายถึงว่าไอ้ที่เขา มาจากไอ้ที่ไม้เนี่ยเขามาเพราะว่าหลวงพ่อของเรามีคน เรียกว่าปางปีเรียกว่าปีปีของที่การ สร้างของที่นี่พ่อในที่มีสามคน แต่ก็อยู่โคราชหนึ่งตัวนี้อีกคนหนึ่งก็คล้ายกันแต่ก็ปางกลาง ปาง
วันนี้เราได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวเรื่องของวัดจอมปราสาทใช่ไหมคะ
ครับ
เรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวเรื่องของหลวงพ่ออมฤตพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของวัดจอมปราสาทเราใช่ไหมคะ เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของพระครูอโศกธรรมสารเจ้าวาดองค์ก่อนๆที่มีในรูปปั้นตรงนั้นนะในพระประธานในโบสถ์รูปวาดในโบสถ์ต่างๆนะคะ ทีนี้เราได้ความรู้อะไรบ้างวันนี้
ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ความรู้กับประวัติศาสตร์ของ
วัดจอมปราสาท
วัดจอมปราสาท
ฤาษี
อะไรอีก
ความเป็นมา
ความเป็นมาของประวัติของวัดจอมปราสาท